สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่วงเช้านะคะ ก็ ดูคุณยายฟ้าใสไม่ค่อยสบายนะคะ เราก็เลยพาคุณยายนะคะ ออกมาเดินเที่ยวนะคะ ช่วงเช้าเห็นคุณยายซึมๆนะคะ เหมือนไม่ค่อยจะ ทานอาหารไม่ค่อยจะกินได้เท่าไหร่นะคะ ปกติคุณยายก็จะ เป็นช้างที่กินเก่งนะคะ วันนี้ดูว่า ผิดปกตินะคะ เราก็เลยพาคุณยายออกมาเดินนะคะ พอมาถึงต้นไม้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ ดูอาการของคุณยายแล้วนะคะ ก็อาจจะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ปกติดีนะคะ ดูจากลักษณะดู ท่าทางดูที่คุณยายเล่นนะคะ ถูตัวนะคะ ถ้า ช้างไม่สบายนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบนะคะ แต่วันนี้นะคะ ดูคุณยายแล้วนะคะ ก็ อาการปกตินะคะ แต่ว่า พักนี้นะคะ มีฝนตกนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ ติดต่อกันหลายวันนะคะ คุณยายก็เป็นช้างที่อายุเยอะนะคะ ก็เลย ไม่นอนนะคะ และช่วงกลางวันก็จะทำให้คุณยายง่วงนะคะ ก็เลยจากที่เคยยืนหลับอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่ง หลับลึกนะคะ เหมือนซึมนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยทานอาหารนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ ที่ฝนตกช่วงกลางคืนนะคะ พื้นแฉะ ช้างที่มีอายุเยอะนะคะ ก็จะไม่นอนนะคะ คุณยายของเราก็อายุห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ เห็นน้องช้างนะคะ เห็นคุณยายเล่นอย่างนี้ก็ นะคะ สบายใจขึ้นแล้วนะคะ คุณยาย ก็ง่วงนะคะ ช่วงกลางวันก็เลยยืนหลับ แล้วก็ อาจจะห่วงนอนมากกว่าห่วงอาหารนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ากลางคืนไม่ได้นอนนะคะ ดู ถ้าเล่นได้แบบนี้ก็สบายใจนะคะ ช้างนะคะ ก็เป็นสัตว์ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ พูดไม่ได้บอกไม่ได้นะคะ ว่าเป็นอะไรตรงไหนนะคะ เราก็ได้แต่ สังเกตอาการนะคะ ก็พาคุณยายมาเดิน ดูอาการนะคะ ตอนนี้ก็เห็นคุณยายเล่นได้ ปกติดีนะคะ เห็นเล่นอย่างนี้ก็ อย่าเตือนว่า สบายใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจ ให้คุณยายและน้องช้างด้วยนะคะ ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ